ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูนะครับว่า พระสมเด็จวัดระฆังนะครับที่เป็นพิมพ์ที่มีหูซ้ายข้างเดียวนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็จะมาดูว่าลักษณะเป็นยังไงและที่มานะครับ ตำนานว่ามาจากพุทธรูปองค์สำคัญองค์ไหนนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูนะครับแล้วค่อยๆดูไปด้วยกันนะครับดูพิมพ์ด้วยซึ่งผมบอกได้เลยว่า มีแฟนเพจหลายคนนะครับที่มีพระสมเด็จลักษณะนี้นะครับหนึ่งมีหูซ้ายข้างเดียวสองมีหูซ้ายเหมือนกันครับแต่หูข้างขวาเนี่ย มีลำไรลำไรนิดนึงซึ่งพวกนี้ ลักษณะแบบนี้มีหมดนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ แล้วก็ที่มาเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะอธิบายค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับอาจจะดูเป็นเนื้อหาเป็นประวัติศาสตร์ค่อนข้างจะยาวครับแล้วก็พระองค์นี้เป็นพระที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานนะครับแล้วก็พระต้นแบบนะครับแล้วก็อยู่ในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับซึ่งอยู่ในยุคช่วงที่สร้างและที่สำคัญมีความเป็นมาที่เกี่ยวเนื่องด้วยเพราะว่า เป็นพระที่สำคัญเป็นพระที่ รัชกาลที่สี่ทรงพระราชทานนะครับทรงถวายพระนามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม สำหรับองค์นี้นะครับเป็น พิมพ์เชียงแสนครับเป็นเนื้อแดงกวนอูนะครับ ลักษณะเป็นไงครับ เป็นพิมพ์พระนะครับ พิมพ์หลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับดูจากขอบแต่ว่าลักษณะสำคัญครับคือ นะครับ หูข้างซ้ายนะครับชัดมากนะครับแตะถึงบ่านะครับแต่ข้างขวาเป็นไงครับ เล็กสั้นลำไหลนะครับ คือมีนะครับแต่ว่าสั้นซึ่งถ้าถามว่าการกดพิมพ์พระเนี่ย นะครับ แบบนี้เนี่ยเขาคมชัดทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ครับที่ จะบอกว่า กด นะครับถนัดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่ถนัดอันนี้คือความตั้งใจของแม่พิมพ์นะครับแล้วก็ มีในบันทึกอยู่แล้วนะครับว่า ลักษณะถ้าเกิดเป็นพระแก้วนะครับ ที่หูสองชั้นถึงบ่าเนี่ยเอาหูสองข้างถึงบ่านะครับจะถวายนะครับ พระมหากษัตริย์เชื้อพระวงศ์นะครับและระดับรองลงมาที่มีหูซ้าย ข้างเดียวนะครับ ก็จะมอบให้กับข้าราชบริพารนะครับข้าราชการระดับสูงนะครับ นี่นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ นะครับองค์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับองค์นี้เนี่ย เป็นพระที่เป็นเนื้อผงวิเศษนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นไงครับ มีหูซ้ายข้างเดียวเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์พระแก้วหูซ้ายนะครับเช่นเดียวกันครับ ข้างขวานี่ไม่มีเลยนะครับ เป็นลักษณะอะไรครับ เป็นลักษณะที่ มีความตั้งใจนะครับในการแกะแม่พิมพ์เป็นลักษณะนี้นะครับซึ่ง บางทีเราอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงมีซึ่งจริงๆแล้วต้นฉบับมีนะครับ นะครับเป็นความตั้งใจนะครับเดี๋ยวเราดูค่อยๆดูนะครับดูไปเรื่อยๆพิจารณานะครับวันนี้พูดถึงเรื่องพิมพ์เป็นหลักนะครับไม่ไม่ได้ดูเนื้อนะครับ นะครับจริงๆมีหลายพิมพ์นะครับนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูนะครับ ครับส่วนองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่ เคยได้ให้ดูในคลิปคุณไตรเทพไปแล้วนะครับ องค์นี้นี่เป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับสวยงามมากนะครับ แต่ว่าให้ดูนะครับหูซ้ายข้างเดียวเช่นเดียวกันครับเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรนายเหมือนกันครับ เห็นไหมครับชัดเจนมากนะครับขวานี่ไม่มีเลยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่มาจากแม่พิมพ์โดยตรงครับไม่ได้เกิดจากการที่ กดไม่ดีนะครับเพราะว่า ด้านซ้ายนะครับซุ้มก็มีความ คมชัดและก็เท่ากันนะครับนี่เราดูแบบเห็นแสงนะครับว่าไม่มีนะครับ นะหูซ้ายชัดซึ่งเนี่ยนะครับเป็นการสร้างนะครับอันมีนัยยะนะครับซึ่ง มีพระต้นแบบนะครับอยู่นะครับที่เราเราได้เห็นกันแล้วนะครับจากนี้เนี่ยเราดูพิมพ์พระแล้วเนี่ยอันนี้เป็นชายจีวรนะครับดูเพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูในเนื้อหานะว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับในเล่มนะครับ ครับส่วนสำหรับองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่หลายท่านพูดว่าเอ๊ะแล้วถ้ามีหัวสองข้างละโอ้โทษนะครับมีนะครับ แค่นี้เราก็ขอยืมมาจากที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับ นี่ก็จะเป็นอะไรครับพิมพ์พระแก้วนะครับที่มีหูสองชั้นชัดเจนนะครับ มีสังคตินะครับพาดลงมาถึงมือเลยนะครับ แล้วก็มีชายจีวรมีฐานนะครับเห็นชัดเจนนะครับ นะครับเป็นผ้าทิพย์สองชั้นนะครับพิมพ์พระแก้วนะครับ สวยงามมากนะครับ หูสองชั้นถึงบ่านะครับโอเคนะครับคราวนี้เดี๋ยวลองมาดูตำนานพระที่ พิมพ์หูเดียวบ้างครับจากหนังสือเล่มนี้ครับ นะครับ พระพุทธปฏิมาในพระบรมมหาราชวังครับผม นี่นะครับภาพองค์พระนะครับนั่งอยู่บนฐานดอกบัวทองคำนะครับ เราเข้าไปดูนะครับพระพักตร์นะครับเห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ นะฮะ มีแต่พระกาฬหรือหูข้างซ้ายเท่านั้นนะครับ พระองค์นี้นะครับศิลปะแบบล้านนารุ่นหลังนะครับราวพุทธศตวรรษที่ยี่สิบหน้าตักกว้างสิบเก้าเซนนะครับตามข้อมูลเลยครับ วัสดุนะครับแก้วผลึกสีขาวนะครับ ประดิษฐานภายในพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตนะครับ เดิมประดิษฐานภายใน พระพุทธ รัตนสถานในพระบรมมหาราชวังครับ นะครับภาพ <coughs> สวยงามมากนะครับ เป็นปางสมาธินะครับทั้งองค์นะฮะ นะครับ คราวนี้เรามาดูครับประวัตินะครับ ชื่อของท่านคือ พระพุทธบุษยรัตน์จักรพรรดิ พิมลมณีมัย นะครับ ไม่ปรากฏว่าใครเป็นผู้สร้างนะครับ แต่ทราบเพียงแต่ว่าพระพุทธปฏิมาแก้วผลึกองค์นี้นะครับ มีผู้พาหนีพยันตรายไปซ่อนไว้ในถ้ำเขาส้มปล่อยนายอนนะครับแขวงเมืองนครจำปาสักฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงนะครับ ก็ที่ประเทศลาวนะครับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่า คงจะเป็นองค์เดียวกับ พระแก้วขาวซึ่งมีปรากฏในตำนานโยนกว่า พระแก้วขาวองค์นี้ พระอรหันต์ได้แก้วขาวมาแต่ จันทรเทวบุตรจึงได้พระวิษณุกรรมคือพระนารายณ์นะครับสร้างเป็นพระพุทธปฏิมากร ครั้นสร้างสำเร็จแล้วได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้สี่องค์คือ นะครับ พระเมารีองค์หนึ่งนะครับ พระนราชองค์หนึ่งพระอุระองค์หนึ่งและพระโอษฐ์องค์หนึ่ง พระแก้วขาวองค์นี้ได้ประดิษฐานณกรุงละโวเป็นเวลานานจนถึงการที่ฤาษีสุเทพ สร้างเมืองหริปุญชัยและขอให้พระนางจามเทวีราชธิดาเจ้ากรุงละโวขึ้นครองนครหริปุญชัย พระนางจามเทวีจึงทูลขอพระแก้วขาวอาราธนาขึ้นประดิษฐานณเมืองหริปุญชัยจนถึงแผ่นดินพระเจ้าติโลกราชในพุทธศักราช สองพันสิบเอ็ด ได้อัญเชิญไปไว้ณเมืองเชียงใหม่พร้อมกับพระแก้วมรกต พระแก้วขาวนี้ประดิษฐานในเมืองเชียงใหม่ นาน แปดสิบสี่ ปีจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบห้า พระเจ้าชัยเชษฐาจึงได้อัญเชิญไปประดิษฐานณเมืองหลวงพระบางด้วยกันกับพระแก้วมรกตเพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองกับพระแก้วมรกตนะครับคือในคลิปนี้นะครับผมก็จะขอเรียกตามชื่อเดิมแล้วกันนะครับว่า พระแก้วขาวนะครับ นี่เป็นภาพด้านหลังนะครับถ้าเรียกตามชื่อในตำนานนะครับ <coughs> ขอเรียกว่าพระแก้วขาวนะครับ ต่อมานะครับในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองนะครับผู้ชนะสิบทิศนะครับ มีอำนาจในผู้กลางประเทศนะครับพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชทรงเห็นว่าที่ตั้งเมืองหลวงพระบางนั้นมีทำเลสู้ข้าศึกศัตรูไม่ได้แน่ จึงโปรดให้ย้ายราชธานีครับไปอยู่ที่เมืองเวียงจันทร์พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชประทับณเมืองเวียงจันทร์นั้นปรากฏ ว่าให้อัญเชิญพระแก้วมรกตลงไปด้วยส่วนพระแก้วขาวหาได้อัญเชิญไปด้วยไม่ อาจเป็นไปได้ว่าในเวลานั้นนะครับมีเหตุจลาจลผู้คนพาหนีแล้วจึงเอาไปซ่อนไว้ในถ้ำเขาส้มปล่อย ทิ้งอยู่นั่นไม่ถึงร้อยปีนะครับตามตำนานกล่าวว่าพรานสองคนชื่อพรานทึงและพรานเทิง เที่ยวไปยิงสัตว์ป่าพบเห็นพระแก้วอยู่ในถ้ำ ในตอนปลายสมัยอยุธยาครับพรานทั้งสองรู้ว่าเป็นของพิเศษล้ำค่านะฮะ สำคัญว่าเป็นเทวรูป จึงไปเซ่นบวงสรวงนะครับภายหลังเห็นว่า พระแก้วขาวพระแก้วขาวอยู่ในที่ที่เปลี่ยวเกรงว่าใครจะไปพบนะแล้วจะขโมยไปนะครับ จึงได้อัญเชิญมารักษาไว้นะครับที่บ้านของตนนะฮะแล้วเอาเชือกผูกพระแก้วห้อยกับคานไม้ไว้ในขณะที่ เดินมานั้นพระแก้วขาว ตรงพระกันเบื้องขวาครับในระหว่างที่เดินไปนะครับกระทบหน้าไม้ครับ ทำให้ พูดง่ายๆครับ หูขวาครับนะครับพระกันเบื้องขวาคือหูขวานะครับแตกนะครับ พานถึงและพานเทิงนะครับ ได้รักษาพระแก้วนี้ไว้ที่บ้าน เมื่อไปยิงสัตว์ป่าสำคัญว่าด้วย ได้ด้วยบน บานพระแก้วไว้จึงเอาโลหิตมาแต้มเป็นเนืองนิด สมัยกรุงธนบุรีเป็นราชธานีครับ เจ้าชัยกุมารเจ้านครจำปาได้ทรงทราบความจากพ่อค้าครับ ที่เที่ยวไปซื้อหนังซื้อเขาสัตว์จากป่าว่าพานถึงพานเทิงนั้นมีพระแก้วเป็นของวิเศษอยู่หนึ่งองค์ เจ้าชัยกุมารจึง ไปหาพรานพูดง่ายๆครับ ได้พระแก้วผลึกมาเป็นพุทธปฏิมาอันวิเศษ จึงให้สร้างวิหารประดิษฐานไว้ที่นครจำปาสักครับ ข่าวที่นครจำปาสักมีแก้วผลึกวิเศษองค์นี้ นะครับมิได้ทราบถึงเจ้ากรุงธนบุรี ดังนั้นแม้กองทัพไทยยกไปจำนครจำปาสัก เมื่อครั้งตีกรุงศรีสัตนา คณะผุดคราวได้พระพุทธมหามณีรัตนะคือพูดง่ายเมื่อได้พระแก้วมรกตที่เรามีทุกวันนี้มาแล้วครับ ความเรื่องของพระแก้วผลึกองค์นี้ ยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่าชาวนครจำปาเนี่ยซ่อนเอาไว้ครับ คือพระแก้วมรกตไปแล้วนะครับ แต่พระแก้วขาวยังอยู่นะฮะ ครั้นเจ้าชัยกุมารถึงแก่พิลาไลยนะครับ เจ้าหน้าได้เป็นเจ้านครจำปาสัก ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกครับ กรุงรัตนโกสินทร์ได้โปรดให้ย้ายนครจำปาสักมาตั้งที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขง เจ้าหน้าได้โปรดให้สร้างวิหารประดิษฐานพระแก้วผลึกไว้ในเมืองใหม่ แต่ก็มิได้ทราบ เข้ามาถึงกรุงเทพตลอดรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ครั้นเจ้าหน้าถึงแก่พิลาไลยในรัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศราชได้ทรงโปรดกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ ให้ข้าหลวงออกไปลงปลงศพเจ้าหน้าเมื่อปีมะแมตีศก พุทธศักราชสองสามห้าสี่ ข้าหลวงได้ไปเห็น แก้วผลึกองค์นี้ครับ จึงบอกแก่ท้าวพญาเมืองนครจำปาสักว่าพระแก้วผลึกนี้เป็นของวิเศษ ไม่ควรจะเอาไว้ที่เมืองนครจำปาสัก ซึ่งอยู่ชายแดนเขตพระราชอาณาจักร และเคยมีเหตุโจรผู้ร้ายเข้าปล้นเมือง หากมีเหตุนั้นอีกของวิเศษอาจจะเป็นอันตรายสูญหายไปครับ พวกท้าวพญานครจำปาสักเห็นชอบด้วย จึงมีใบบอกนะครับ ให้กราบทูลบังคมถวาย พระพุทธรูปแก้วผลึกองค์นี้ให้กับพระพุทธเลิศราชนภาลัยจึงทรงโปรด เกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าหลวงออกไปรับแห่พระแก้วผลึก และมีการสมโภชตามหัวเมืองรายทางตลอดจนถึง พระมหานคร นี้นะครับมาถึงนะครับมาดูรูปพระอีกสักรอบหนึ่งนะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ เห็นแต่ไกลครับ ถ้าเรามองไกลๆเราก็จะมองเห็นแต่ พระกาฬข้างซ้ายนะครับ ครั้นแล้วจึงมีรับสั่งนะครับเอาพุทธมาในสมัยในรัชสมัยรัชกาลที่สี่เลยครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ทรงมีดำรินะครับว่า พุทธรูปแก้วผลึกนะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ทรงมาได้มาตั้งแต่เมืองนครจำปาสัก ทรงทำเครื่องประดับพระองค์เสร็จแล้วประดิษฐานไว้ณหอพระเจ้า แต่ยังหามีเพชรพลอยที่มีราคามากไม่ จะทรงทำฉลองพระเดชพระคุณใหม่ให้งดงามยิ่งกว่าเดิม จึงทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ช่างกระทำเครื่องประดับพระองค์ และฐานใหม่ด้วยเพชรพลอยใหญ่ๆมีราคาเป็นอันมาก มีฉัตรตรงกลางเป็นฉัตรซ้ายขวา ครั้นถึงพุธ วันพุธเดือนเจ็ดขึ้นหกค่ำนะฮะ ก็ได้ทำการฉลองสมโภชนะครับ ที่อุโบสถวัดพระแก้วเนี่ยนะครับและถวายพระนามว่า พระพุทธบุษยรัตน์จักรพรรดิพิมลมณีใหม่ นะครับในรุ่งขึ้นสิบค่ำ อ่า สิบเอ็ดค่ำ สิบสองค่ำนะครับ มีการฉลองพระพุทธบุษยรัตน์จักรพรรดิพิมลมณีใหม่ฉลองพระเดชพระคุณ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยแล้วทรงพระราชอุทิศถวายสิริราชสมบัติแด่ พระพุทธบุษยรัตน์จักรพรรดิพิมลมณีใหม่สามวันนะครับ อันนี้นะครับเป็นฐานนะครับแล้วก็จะมีชื่อนะครับขององค์พระนะครับ ที่เขียนเอาไว้นะครับเนี่ยครับพระพุทธบุษยรัตน์นะครับ จักรพรรดิพิมลมณีใหม่นะครับเนี่ย นี่นะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าอยู่ได้ทรงพรรณนาถึงพุทธลักษณะ และเนื้อแก้วของพระพุทธบุษยรัตน์จักรพรรดิพิมลมณีใหม่ไว้ตอนหนึ่งว่า พระพุทธรูปนั้นเป็นแก้วผลึกขาวบริสุทธิ์อย่างเอกอุดม ทึบทั้งแท่งงามหนักหนา ที่ช่างทองเรียกว่า บุตรน้ำขาวบ้างเพชรน้ำขาวบ้างโดยฝีมือช่าง ทำก็งามดีกว่าพระพุทธรูปอื่นๆบรรดามีในที่ต่างๆที่ช่างทำดีๆทำแม้นใครพิเคราะห์โดยละเอียดจนถึงเอา กาง เวียนมากาง จับกระเบียดเทียบเคียงดูก็ดีจะจับส่วนที่คลาดเคลื่อนไม่เที่ยงเท่ากันหรือจะติที่นั้นๆไม่งามไม่ดีจะว่าดังนี้โดยความจริงใจจะได้เป็นอันยาก เสียอยู่แต่ปลายพระกรรณข้างขวานั้นลิชำรุด อยู่หน่อยหนึ่งถึงกระนั้นก็มีผู้เอาเนื้อแก้วเช่นนั้นเจียระไนแล้วตัดติดสนิท หามีแผลต่อปรากฏไม่ น้ำแก้วใสบริสุทธิ์โปร่งแลดูตลอดหน้าไปหลังและหลังไปหน้า แต่ที่ต้น พระเพลาลงมาจนทับเกษตรนั้นมี ยวงดังฝ้ายขาวแทรกอยู่เป็นเหตุให้ผู้เห็นแน่ใจว่าแก้วนั้นเป็นแก้วศิลา แท้ไม่ใช่แก้วหุงสามัญดังเครื่องกระจก ในทับเกตใต้พระองค์พระพุทธรูปนั้นมีรอยร้าวรานอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ไม่เกิน ไม่เกินขึ้นถึงองค์พระพุทธรูปจน ผู้ดูจะเห็นได้เมื่อพระพุทธรูปนั้นประดิษฐานอยู่บนแท่นฐาน มีทับเกษตรจมลงในพุทธอาฏแล้วรอยร้าวนั้นก็มิได้ปรากฏเห็นเลยทีเดียว พระพุทธรูปแก้ว องค์นี้งามยิ่งนักหนา หาที่เปรียบไม่ได้ถึงแก้วผลึกที่มีในเมืองจีน และเกาะสิงหนลังกาที่เขาทำเป็นแว่นตาหรือ รูปพระพุทธปฏิมาและสิ่งอื่น ใช้อยู่นั้นเมื่อจะเอามาเทียบเข้าก็คล้ำไป คือเนื้อแก้วหยาบต่ำเลวไปไม่สู้ดี นะครับ อันนี้ก็ถือว่า นะครับรัชกาลที่สี่ท่านยกย่องและก็ต้องบอกแล้วครับว่าความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นพระรูปคู่บ้านคู่เมืองนะครับ และก็พูดได้ว่าเป็นพระพี่น้องคู่กับพระแก้วมรกต คราวนี้ที่ผมพูดไปนะครับเมื่อคลิปคุณไตรเทพเนี่ยผมอิงจากประโยคนี้เลยเรียกว่าพระแก้วใสนะครับแต่ขออนุญาตใช้ชื่อเดิมในตำนานนะครับว่าเป็นพระแก้วขาวนะครับ คู่กับ พระแก้วมรกตนะครับ นะฮะ พระพุทธรูป แก้วผลึกองค์นี้เป็นของดีอัศจรรย์นักหนาที่จะมีที่อื่นซึ่งจะบริสุทธิ์สะอาดงามดี เสมอมิได้เป็นของวิเศษ ประเสริฐและเป็นรูปพระพุทธเจ้าแท้ใช่เทวรูปและตุ๊กตาเพราะมีท่าได้ส่วนกับพุทธลักษณะและมีอาการทรงจีวรสบงผ้าพาดเป็นอย่างพระพุทธรูปแท้ทีเดียว ผู้แต่งจดหมายกำหนดนี้ได้บูชาปฏิบัติได้ตรวจดูพระพุทธรูปแก้วพระองค์นี้อยู่เนืองๆนานกว่าห้าสิบปี สังเกตเห็นเป็นแน่แท้แล้วดังนี้นะครับ ต้องบอกว่าพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงเลื่อมใสนะครับในพระแก้วขาวมากครับแล้วก็ นะครับมีการตั้งชื่อมีการจัดสร้างต่างๆเยอะแยะเลยครับ โอเคนะครับด้วยเหตุนี้นะครับต้องบอกว่า นะครับท่านพิมพ์พระที่เป็น พิมพ์พระสมเด็จนะครับที่มีหูซ้ายข้างเดียวนะครับ ก็น่าจะมีที่มาเป็นข้อสันนิษฐานนะครับต้นแบบมาจากพระแก้วขาวนะครับซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่ โอ้โหนานมากนะครับ ย้ายเปลี่ยนเมืองมาเรื่อยนะครับอยู่ทั้งเชียงใหม่ทั้งจำปาสักนะครับแล้วก็ ไปจนถึง มีเรื่องราวนะครับจนถึงพระเจ้าบุเรงนองที่เราอ่านมาแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับมาอยู่ที่นี่ในสมัยรัชกาลที่สองนะครับฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามีหูสองข้างนะครับชัดเจนก็จะเป็นพระแก้วก็คือพระแก้วมรกตนะครับ แต่ถ้าเป็นหู ถ้าเป็นหูซ้ายข้างเดียวนะครับก็จะเป็นพระแก้วขาวนะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายท่านนะครับก็คงจะได้เห็นและได้มีพระสมเด็จที่เป็นลักษณะนี้แล้วและที่สำคัญนะครับมีหลายพิมพ์ครับพิมพ์ที่แตกต่างกันแต่อาจจะเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือมีหูซ้ายข้างเดียวซึ่งเป็นพระแก้วขาวหรือพระแก้วผลึกนะครับ แล้วก็เป็นพระแก้วที่มีลักษณะ รูปองค์ตามที่รัชกาลที่สี่ท่านได้บรรยายไว้นะครับว่าสม พูดง่ายนะครับสมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์มากนะครับ นะครับแล้วก็มีความสวยงามงดงามมากนะครับนั้น นะครับก็คลิปนี้เราก็อธิบายแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วถ้ามีจังหวะเราก็มาดูพระแล้วก็ค่อยดูเนื้อมวลสารพระกันนะครับขอบคุณมากครับ